สาธุครับร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ บุญกุศลครั้งนี้ก็ ขออวยพรให้คุณแม่คุณป้าหรือคุณพี่น้องทุกคนนะครับ เดินไปไหนก็สุขภาพแข็งแรง ส่วนคุณแม่แม่ป้าป้าก็ขึ้นเขาลงเขาก็ไม่เจ็บเข่าไม่ปวดขานะครับ ทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันร่วมทำกฐินครั้งนี้นะครับ ก็ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ได้เจอกันทุกๆปีแล้วกันนะครับ ยังไงก็บุญกุศลมันจะติดตัวเราจนวันที่เรา ใช้ชีวิตจนถึงอยู่โลกใบนี้จนภายภาคหน้าเราก็จะมีบุญกุศลให้เราได้ อะไรนะได้อะไรนะ
ได้มีความสุขตลอดไป
ได้มีความสุขตลอดไปได้หนุนนำชีวิตตัวเองหรือแม้กระทั่ง จิตวิญญาณของเราให้มีแต่สิ่งที่ดีความสุขนะครับสาธุนะครับ
สาธุ
สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะถ่ายรูปอะไรกันก็ผมขอ ทุกคนได้อธิษฐานนะครับ
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดในการอธิษฐานคือขอให้ทุกคนได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานนะครับ ขอให้เข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้นะครับ ขอบุญกุศลทั้งหมดนี้นะครับ ที่ได้ทำมาร่วมกันนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนได้เข้าถึงพระนิพพาน ในชาตินี้นะครับ สาธุครับ บอกว่าการอธิษฐานให้ถึงพระนิพพานจะทำให้ได้ทุกอย่างที่ต้องการ เพราะที่เป็นบุญสูงสุดครับ สาธุครับ
ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม